การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 418 กลายเป็นแมวบ้านปู่เองสิ เจิ้งท่านนึกไม่ถึงว่าพอไม่ได้ถ่ายคลิปให้ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงแล้ว ตัวเองจะดังขึ้นมาอีกครั้งถึงจะไม่เท่าจะในตอนนั้นแต่ทุกครั้งที่ออกไปจะได้ยินเสียงนักศึกษาพากันซุบซิบแล้วชี้มาที่เขา แต่เจิ้งท่านก็ไม่รู้สึกอะไรมากครอบครัวเจียวก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับเหตุการณ์นี้ถึงอย่างไรครั้งนี้ก็ไม่ส่งผลเท่าไหร่ไม่มีเรื่องยุ่งยากตามมามากสุดก็แค่ถูกถ่ายรูปตอนนี้เวลาเจิ้งท่านออกไปข้างนอกก็ยังคงไปที่จุดจอดรถโดยสารตรงนั้นแล้วเล่นเกมกับคนขับรถหัวล้านและเพราะเหตุนี้ทำให้รถคันนั้นผู้โดยสารแน่นตลอดถ้าไม่ติดว่าทางมหาวิทยาลัยเซ็นสัญญากับคนขับรถพวกนี้ไว้ว่าหากบรรทุกเกินจะถูกปรับคนขับรถหัวล้านคงได้รับผู้โดยสารเกินน้ำหนักทุกครั้งแน่บางครั้งเจิ้งท่านไม่ไปแต่นักศึกษาที่โดยสารรถนั้นบ่อยๆก็รู้จักคนขับรถหัวล้านแล้วถ้าเกิดมีทางเลือกและไม่รีบในบรรดารถแบบเดียวกันที่จอดอยู่ตรงนั้นหลายคันพวกเขาเต็มใจที่จะไปคันของคนขับรถหัวล้านมากกว่านักศึกษาบางคนยังได้พูดคุยกับคนขับไปได้อย่างเช่นทำลายสถิติเกมหรือยังมาเป็นเพื่อนในเกมกันไหมวันนี้แมวดำตัวนั้นไม่มาเหรอ จากนั้นก็จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโพสต์ไว้ป๋อดูนี่วันนี้ได้นั่งรถคันนี้อีกแล้วแต่น่าเสียดายที่ไม่เจอแมวดำตัวนั้นคนขับรถหัวล้านมีลูกค้ามากมายทำให้เพื่อนร่วมงานต่างอิจฉาตาร้อนแต่จะทำอะไรได้ล่ะใครใช้ให้พวกเขาไม่มีแมวมาช่วยเรียกลูกค้าล่ะเวลาที่เจิ้งท่านอารมณ์ดีก็จะนั่งรถของคนขับรถหัวล้านเล่นทั่วมหาวิทยาลัยยามพักคนขับยังได้แบ่งขนมปังในกระเป๋าให้กินกินเสร็จก็ดื่มน้ำแล้วขับรถต่อเจิ้งท่านก็นั่งมองวิวไปเรื่อยตอนที่มีเจิ้งท่านอยู่พวกนักศึกษาก็จะจงใจเว้นที่นั่งข้างคนขับเอาไว้ให้หากมีคนไหนที่ไม่ดูตามาตาเรือเข้าไปแย่งนั่งก็จะถูกคนอื่นมองด้วยความโกรธเว้นเสียแต่เจิ้งท่านกระโดดลงมาเองแต่ปกติก็ไม่มีใครแย่งแต่ช่วงเวลาเร่งด่วนเจิ้งท่านก็จะไม่เข้าไปวุ่นวายไม่อย่างนั้นก็เท่ากับตัวเองหาเรื่องใส่ตัวการเดินเล่นในมหาวิทยาลัยเองกับนั่งรถวนไปทั่วมหาวิทยาลัยให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน ยามที่เขาขี้เกียจเดินเองนั่งอยู่บนรถชมวิวก็ดีไม่น้อยเจิ้งท่านลงรถที่ปากถนนเส้นหนึ่งตรงนี้ค่อนข้างเปลี่ยวปกติไม่ค่อยมีคนขึ้นลงรถตรงนี้แต่วันนี้มีคุณยายคนหนึ่งพาหลานมายืนรอรถซึ่งบนรถไม่มีที่นั่งแล้วเจิ้งท่านจึงลงแล้วยกที่นั่งให้สองยายหลานอีกอย่างเขาก็อยากไปเดินเล่นตรงเขตบ้านเก่าด้วย โทรศัพท์มือถือยังคงถูกซ่อนไว้ที่นั่นมีเจ้าหน้าที่เอาป้ายเขตอันตรายมาติดเพิ่มแต่ทางมหาวิทยาลัยก็ยังคงไม่ทำอะไรกับตึกแถวนี้มีข่าวลือว่าทางมหาวิทยาลัยกำลังวางแผนรื้อแถวนี้ทิ้งแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดแต่คงจะยืดไปอีกปี2ปีหรืออาจจะนานกว่านั้นอย่างไรเสียก่อนที่แถวนี้จะถูกรื้อเจิ้งท่านก็ยังคงซ่อนโทรศัพท์ไว้ที่เดิม ลิ่วปากับเต่าทองรับงานใหญ่มาไปทำงานด้วยกันแล้ว2 เดือนนี้จึงไม่มีข่าวคราวก่อนลิ่วปาไปยังได้เปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เจิ้งท่านทุกอย่างอัปเกรดขึ้นหมดลิ่วปาเปลี่ยนให้ตัวเองจึงถือโอกาสเปลี่ยนให้เจิ้งท่านด้วยอีกทั้งยังเติมเงินสมัครแพ็กเกจให้ใหม่เจิ้งท่านเอาไปใช้ได้ตามสบายไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นเจิ้งท่านปีนหน้าต่างเข้าไปเปิดลิ้นชักเอาโทรศัพท์ออกมาแล้วเริ่มเข้าเว่ยป๋อเขารู้ว่าช่วงนี้ตัวเองค่อนข้างดังในเว่ยป๋อทุกครั้งที่เปิดโทรศัพท์ดูก็ยังแอบภูมิใจจากนั้นก็จะคอมเมนต์รูปที่พวกนักศึกษาเอาไปลงเลือกรูปที่ใช้ได้กดแชร์ออกไปนับตั้งแต่ลงทะเบียนเปิดใช้เว่ยป๋อมาเขาก็โพสต์เว่ยป๋อไปแล้วหลายครั้งเขาเลื่อนดูไปเรื่อยๆเห็นนักศึกษาคนหนึ่งพูดเรื่องวันสิ้นโลกก็จริงปีนี้มีข่าวลือเรื่องวันสิ้นโลกออกมาไม่หยุดโดยเฉพาะตอนนี้ที่อยู่ในช่วงปลายปีแล้วข่าวลือแพร่กระจายเป็นอย่างมากมีบางคนยังฉวยโอกาสนี้ขายแพ็กเกจยังชีพวันสิ้นโลกคนอื่นน่าไม่เท่าไหร่แต่เจิ้งท่านเห็นไอดีหนึ่งที่ชื่อว่าแค่อย่าเล่นเอง55ช่วงนี้โพสแต่เรื่องเกี่ยวกับวันสิ้นโลกเช่นใกล้ถึงวันสิ้นโลกแล้วใช้จ่ายเงินกันยังไงถ้ายังไม่รีบใช้ชีวิตให้คุ้มก็ไม่ทันแล้วนะและว่าด้วยวิธีตายเอ็นแบบในวันสิ้นโลกหลังจากเลื่อนดูหลายๆโพสต์ของคนนี้แล้วเจิ้งท่านจึงคอมเมนต์ตอบกลับโพสต์ล่าสุดไปว่าปัญญาอ่อนอีกฝ่ายตอบกลับอย่างรวดเร็ว ตอนแรกยังได้เถียงกับเจิ้งท่านเรื่องความเป็นไปได้ที่จะเกิดวันสิ้นโลกในวันที่ 21 ธันวาคม 2012 พอเห็นเจิ้งท่านยังคงยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกลวง อีกฝ่ายก็เริ่มรำคาญจนกลายเป็นการทะเลาะกัน ทางนั้นเป็นพวกเชื่อหนักแน่นว่ามีวันสิ้นโลกแน่แต่เจิ้งท่านเคยผ่านช่วงเวลานั้นมาก่อนจึงรู้ดีว่าหลังจากวันนั้นทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เนื่องจากเจิ้งท่านเคยแชร์รูปของตัวเองไปเยอะทำให้มีแฟนคลับอยู่บ้างไอดีแค่อย่าเล่นเอง55ก็มีคนติดตามอยู่ไม่น้อยพอเจิ้งท่านทะเลาะกับทางนั้นคนที่ติดตามทั้งสองฝ่ายอยู่ก็เข้ามาร่วมวงด้วยมีผู้ที่กลัวเรื่องไม่เข้มข้นพอกคอมเมนต์เสริมว่าแล้วถ้าวันที่ 21 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะทำไง ID แค่อย่าเล่นเอง55ตอบว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องลวงผมเฉือนน้องชายเลยอ้าวยิ่งมีคนเข้ามาร่วมสนุกมากกว่าเดิมแค่นี้ก็เรียกคนมาดูได้เยอะได้จริงๆก่อนวันที่ 21 ID แค่อย่าเล่นเอง55ได้ดึงดูดความสนใจจากชาวเน็ตได้ไม่น้อยดูจากที่โพสต์ตอบแล้วไม่มีความลังเลเลยสักนิดบางคนรู้สึกว่ามันเหมือนกับคำโฆษณาสินค้าที่ว่าหากเจอปลอมยอมแลกด้วยชีวิตไม่มีความน่าเชื่อถือเลยสักนิดต่อมา ID แค่อย่าเล่นเอง55ได้โพสต์ข้อความใหม่ ถ้าวันที่ 22 ทุกอย่างยังคงเป็นปกติไม่มีวันสิ้นโลกฉันขอสาปแช่งให้ตัวเองกลายเป็นแมวแต่ถ้ามีวันสิ้นโลกจริงๆล่ะก็เจิ้งท่านฉันขอให้นายกลายเป็นแมวดำเหมือนภาพโปรไฟล์กล้าพนันไหมล่ะข้อความนี้ดูเต็มไปด้วยความท้าทายคนที่เมื่อครู่นั่งอ่านอยู่เงียบๆเริ่มเข้ามาแสดงความคิดเห็นบ้าง เดิมทีเจิ้งท่านก็พิมพ์ลำบากอยู่แล้วใครจะไปรู้ว่ายังไม่ทันได้พิมพ์อะไรก็เห็นข้อความนี้เขาแทบอยากปาโทรศัพท์ทิ้งกลายเป็นแมวหรือกลายเป็นแมวบ้านปู่เองสิแม่งถึงแม้เรื่องล้อเล่นแบบนี้จะมีเยอะแยะมากมายในเน็ตคนอื่นมองว่าก็เป็นแค่การพนันขำถ้าคำสาปแช่งเป็นจริงแล้วตำรวจจะมีไว้ทำไมแต่เจิ้งท่านก็ยังคงหงุดหงิดอยู่ดีรู้สึกเหมือนมีมีดมาทิ่มแทงไปทั่วทั้งตัวสำหรับเจิ้งท่านแล้ววันสิ้นโลกของตัวเองก็คือวันที่ลืมตาขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองเป็นแมวเขารู้สึกว่าโลกใบนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความชั่วร้ายมันเกินไปจริงๆเจิ้งท่านอยากตอบกลับไปมากว่าถ้าไม่มีวันสิ้นโลกจริงให้ผมกลับไปเป็นคนเถอะแต่คำพูดนี้บอกไปใครจะเชื่อเดี๋ยวจะได้ถูกคนตอบกลับว่าถ้าตอนนี้ไม่ใช่คนแล้วเป็นตัวอะไรต่อให้อยู่ห่างกันแสนไกลทุกคนกำลังจับจ้องที่หน้าจอโทรศัพท์ก็คงไม่มีใครเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นความจริงอาจยิ่งพูดกันว่าเขาไม่กล้าพนันอะไรวะแม่งพิมพ์ลบทิ้งพิมพ์ใหม่ไม่พอใจลบทิ้งอีกสุดท้ายเจิ้งท่านก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วปิดโทรศัพท์ทิ้งช่างเถอะคิดเสียว่าไม่เห็นพูดอะไรไปก็เปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้ เขาเอาโทรศัพท์เก็บเข้าลิ้นชักแล้วปีนออกทางหน้าต่างมองท้องฟ้าที่เป็นสีเทานั่งอยู่บนกระถางดอกไม้แล้วครุ่นคิดนึกย้อนอดีตว่าตัวเองเคยพนันอะไรแบบนี้กับใครหรือเปล่าที่แพ้แล้วจะกลายเป็นแมวความทรงจำดูเลือนลางแต่เขาก็ยังเชื่อว่าไม่เคยเล่นพนันอะไรแบบนี้กับใครปัญหามาละแล้วทำไมเขาถึงได้กลายเป็นแมวล่ะนี่เป็นเรื่องที่หลายปีมานี้เขาคิดไม่ตกสักที ขณะที่เจิ้งท่านกำลังนั่งคิดไม่ตกอยู่บนกระถางดอกไม้ทรงกลมอยู่นั้นได้มีชายชราคนหนึ่งพาสุนัขออกมาเดินเล่นซึ่งก็คือตาหลีกับเสี่ยวฮวาตอนนี้เสี่ยวฮวากลายเป็นหมาแก่แล้วจากเดิมรูปร่างที่ดูอุ้ยอ้ายอยู่แล้วพอเลยมาถึงช่วงวัยแก่เวลาเดินมันยิ่งดูอุ้ยอ้ายเข้าไปใหญ่คนกับหมาเดินกันมาอย่างช้าๆคล้ายกับคนชราที่เดินมาเคียงข้างกัน สุนัขขนาดใหญ่ดูแก่ไวกว่าสุนัขขนาดเล็กอายุขัยเฉลี่ยก็ไม่สูงเท่าไหร่ดังนั้นทุกครั้งที่เสี่ยวฮวาป่วยตาหลี่จะเครียดมากรีบพามันไปรักษาวันไหนที่อากาศดีๆก็จะพาเสี่ยวฮวาออกมาเดินเล่นได้ออกกำลังตามความเหมาะสมก็เป็นประโยชน์กับทั้งคู่ตาหลี่คอยเอาใจใส่เรื่องอาหารของเสี่ยวฮวาหลังจากที่สอบถามทางศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงแล้วก็เตรียมอาหารที่เหมาะกับสภาพร่างกายให้เสี่ยวฮวาไม่ปล่อยให้มันหิวหรือกินมากเกินไป ก่อนหน้านี้ตาลีพาเสี่ยวฮวาไปตรวจสุขภาพที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงคนที่นั่นบอกว่าเสี่ยวฮวาน่าจะมีชีวิตเกิน15 ปีได้อย่างไม่มีปัญหาแต่ไม่ว่าคนที่นั่นจะพูดเพื่อเป็นการปลอบใจคนแก่หรือวิเคราะห์จากผลตรวจออกมาแล้วได้แบบนั้นจริงๆช่วงหลายปีนี้ตาหลี่ก็ยังคงดูแลเสี่ยวฮวาตามที่พวกเสี่ยวกวนแนะนำพยายามรักษาสุขภาพของมันให้ปกติที่สุดถึงเสี่ยวฮวาจะไม่เหมือนจ้วงจ้วงที่จับหนูสู้ขโมยได้แต่ชายชราที่ผมหงอกทั้งหัวคนนี้ก็ยังคงดูแลสุนัขที่ใจดีตัวนี้เหมือนคนในครอบครัวเมื่อมองทั้งคู่เดินออกไปไกลแล้วเจิ้งท่านก็กระโดดลงจากกระถางดอกไม้ลมมาแล้วได้พัดเอาใบไม้แห้งที่คาอยู่บนต้นตกลงมายังพื้นซีเมนต์ใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นเสียดสีกันจนเกิดเสียงเจิ้งท่านเหยียบใบไม้แห้งบนพื้นแล้วเดินเลาะไปตามทางเล็กๆเพื่อกลับบ้านเดินไปได้ไม่กี่ก้าวตอนเลี้ยวเขาเห็นซาฮาราหมอบอยู่ที่พื้นพลางทำเสียงงืดๆในจมูกรวนอิงยืนอยู่ตรงหน้ามันห่างออกไปไม่กี่ก้าวด้วยสีหน้าเซ็งๆเดินอีกหน่อยมาเด็กดีเดินอีกหน่อยนะรวนอิงพูดกับซาฮาร่างืดงืดซาฮาร่ายังคงไม่ขยับตัวขี้เกียจรวนอิงโกรธจนเดินวนไปมาเหมือนกับพวกตาหลี่รวนอิงจะหาเวลาว่างพาซาฮาร่าออกมาเดินเล่นทุกวันแต่มันไม่ให้ความร่วมมือเหมือนกับเสี่ยวฮวาซาฮาร่าเหมือนเป็นพวกชอบขวางโลกมาแต่กำเนิดตอนนี้อายุมากแล้วก็ยังคงชอบกวนประสาทอยากให้มันทำอะไรมันจะไม่ทำแต่พอห้ามมันทำสิ่งไหนมันจะกระตือรือร้นเข้าไปทำทันที มันวางท่าขี้เกียจปกติอยู่บ้านพลังเต็มเปี่ยมอย่างกับเป็นโรคบางอย่างแต่พอออกมาข้างนอกกลับขี้เกียจขยับตัวเดินสักพักก็หมอบรวนอิงก็ไม่ได้ล่ามเชือกดึงมันเหมือนเมื่อก่อนแล้วกลัวมันจะเป็นโรคอะไรถึงผลการตรวจสุขภาพที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงจะแข็งแรงดีก็ตามแต่เขาก็ยังคงไม่อยากใช้เชือกเจิ้งท่านเห็นแล้วก็นึกด่าในใจซาฮารามันชอบแกล้งอ่อนแอเมื่อวานยังเห็นวิ่งไล่หมาปักกิ่งไปทั่วเขตที่พักวันนี้ทำเป็นหมดแรงเหมือนรู้ว่ายังไงหรวนอิงก็ทำอะไรมันไม่ได้ สุดท้ายหรวนอิงก็ต้องอุ้มซาฮาราขึ้นมาอุ้มไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินเองนะเข้าใจไหมรวนอิงพูดงืดงืดซาฮาราพอถูกอุ้มก็อยู่ไม่สุขขยับไปขยับมามันรู้สึกว่าถ้าอุ้มไม่สบายเหมือนเมื่อก่อนจึงส่งเสียงขัดขืนรวนอิงที่เลี้ยงซาฮารามาหลายปีเห็นได้ชัดว่าเข้าใจท่าทีกับเสียงร้องของมันอยู่นิ่งๆอย่าขยับเมื่อกี้แกเพิ่งขี้ไปฉันไม่จับตูดแกแน่ หงิงหงิง แม่งนี่ฉันเลี้ยงลูกเทพหรือไงวะรวนอิงบ่น เลี้ยงหมาตัวนี้มาตั้งหลายปีนิสัยแย่กว่านี้รวนอิงก็คงต้องยอมเขาเปลี่ยนท่าอุ้มซาฮาราถึงได้ยอมอยู่นิ่งไม่ร้องอีกจากนั้นมันก็มองเจิ้งท่านที่อยู่ด้านหลังแล้วกระดิกหางอย่างได้ใจ เจิ้งท่านคิดในใจไอ้ติงต้องเอ๋ย ปีนปีนตรงปากทางด้านหน้าพ่อเจียวหยวนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาพ่อเห็นเจิ้งท่านจึงบีบแตรเจิ้งท่านดีใจรีบวิ่งไปกระโดดขึ้นเบาะจากนั้นก็อาศัยจังหวะที่รวนอิงไม่สนใจยกนิ้วกลางให้ซาฮาราพ่อเจียวหยวนที่ได้เห็นได้แต่ส่ายหัวในใจ ย้อนอดีตตอนที่ 419.1 ตอนอวสานสิ้นสุดการเดินทางของแมวน้อยเจิ้งชาโคน วันสิ้นโลกที่ว่าก็เหมือนกับที่เจิ้งท่านคิดไว้แล้วมันก็ผ่านไปเขาไม่ได้เข้าเน็ตไปเยาะเย้ยอะไรคนพวกนั้นและก็ไม่มีอารมณ์ไปร่วมวงถกเถียงกับพวกที่ก่อนหน้านี้กระจายข่าวเรื่องวันสิ้นโลกหลังจากที่ในเน็ตเถียงกันเรื่องปีแห่งการสิ้นโลกผ่านไปแล้วนั้นบรรยากาศในครอบครัวเจียวเริ่มตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือเรื่องสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเสี่ยวโย่จือสองคืออาการของเจิ้งท่านเสี่ยวโย่จือไม่ได้เลือกใช้สิทธิ์โควต้าเข้ามหาวิทยาลัยชูหัวเนื่องจากมีจำนวนจำกัดเธอจึงหลีกทางให้เพื่อนอย่างเซี่ยซินผลคะแนนของเซี่ยซินไม่ได้คงเส้นคงวาเหมือนกับเธอผลการเรียนของเสี่ยวโย่จือดีมาตลอดหลังจากที่คุยกับพ่อเจียวหยวนแล้วเสี่ยวโย่จือถึงได้ตัดสินใจแบบนั้นสำหรับเด็กม.6 แล้วจะรู้สึกเวลาผ่านไปไวกว่าคนอื่นคล้ายกับมีเวลาเท่าไหร่ก็ไม่พอ ดีที่สภาพจิตใจของเสี่ยวโย่จือนั้นดีมาตลอดทำให้พ่อแม่เจียวหยวนเบาใจลงไปไม่น้อยส่วนปัญหาของเจิ้งท่านก็เหมือนกับปีที่แล้วเขาฝันบ่อยรู้สึกว่าแค่งีบหลับแป๊บเดียวก็ฝันได้หลายเรื่องความคิดสเปสปะเล่นเอาตอนนี้เจิ้งท่านไม่กล้านอนและเมื่อนอนไม่พอสภาพจิตใจก็แย่แม่เจียวหยวนได้พาเจิ้งท่านไปตรวจที่ศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงก็ไม่พบปัญหาอะไรแค่นอนไม่พอเท่านั้นครึ่งปีนี้เจียวหยวนโทรกลับมาบ้านบ่อยเพื่อถามเรื่องเสี่ยวโย่จือและก็ถามเรื่องเจิ้งท่านอีกทั้งยังบอกว่าถ้าสัตวแพทย์ทางนี้รักษาไม่ได้ให้ลองไปที่จิ้งเฉิงทางนั้นมีสัตวแพทย์เก่งๆเยอะเจิ้งท่านไม่อยากไปแม่เจียวหยวนไม่มีทางเลือกจึงคิดว่ารอเสี่ยวโย่จือสืบสาบมหาวิทยาลัยให้เสร็จก่อนแล้วค่อยยกครอบครัวไปหาเจียวหยวนที่จิ้งเฉิงถือโอกาสพาเจิ้งท่านไปตรวจดูด้วยตอนที่เจิ้งท่านอยู่บ้านได้เปิดปฏิทินตั้งโต๊ะของเสี่ยวโย่จือดูแล้วนึกย้อนไปถึงช่วงปีนั้นที่เขากลายเป็นแมวน่าจะเดือนมิถุนายนได้แต่เขาจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ผ่านมาแล้วตั้ง10 ปีใครจะไปจำได้อีกอย่างตอนนั้นเขาก็ใช้ชีวิตไปวันๆไม่ได้สนใจวันเวลาบางครั้งยังลืมวันสอบเสียด้วยซ้ำเขากางกรงเล็บออกแล้วขีดวันที่1 ถึง 15 มิถุนายนจนเป็นรอยแต่ไม่ชัดเน้นตรงวันที่7กับ8หลายที่หน่อยนั่นเป็นวันที่เสี่ยวโย่จือสอบเข้ามหาวิทยาลัยทุกครั้งที่เสี่ยวโย่จือกลับมาเจิ้งท่านก็จะแซงทำเป็นร่าเริงแต่พอเสี่ยวโย่จือไปเขาก็จะกลับเข้าสู่อาการเหม่ออารมณ์ขุ่นมัวเหมือนเดิมพ่อเจียวหยวนให้เขาไปอยู่ที่ห้องทำงานเผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยทันแต่เขาไม่ไปเขารู้สึกว่าอยู่บ้านนั้นมีอิสระมากกว่า เช้าวันที่ 8 มิถุนายนพ่อแม่เจียวหยวนออกจากบ้านพร้อมเสี่ยวโย่จือเจิ้งท่านเองก็ออกไปด้วยพ่อเจียวหยวนไปส่งเสี่ยวโย่จือที่สนามสอบแม่เจียวหยวนไปที่โรงเรียนเจิ้งท่านส่งพวกเขาแค่หน้าเขตที่พักเดิมทีคิดจะออกไปเดินเล่นแต่หาวออกมาติดๆกันหลายทีก็รู้สึกหนักๆที่เปลือกตาสุดท้ายจึงตัดสินใจกลับบ้านไปนอนเขากระโดดขึ้นโซฟาในห้องรับแขกแม้แต่ปลอกคอก็ขี้เกียจถอดออกมาเขายกเท้าเตะรีโมทที่วางเกะกะอยู่กลางโซฟาให้กระเด็นออกไปจากนั้นก็หมอบกลางโซฟาฟังเสียงเข็มนาฬิกาแล้วหลับตาลงหลังจากที่แม่เจียวหยวนขี่รถออกไปแล้วอยู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าลืมเอาแฟลชไดรฟ์มาด้วย เมื่อเช้าเซฟงานเสร็จลืมดึงออกจึงขี่รถกลับไป คุณยายที่อยู่ชั้นหนึ่งกำลังแปรงขนให้เจ้าอ้วนพอเห็นแม่เจียวหยวนจึงพูดขึ้นเมื่อกี้เห็นชาโคนกลับมาคงกลับบ้านไปนอนแล้วล่ะพอได้ยินดังนั้นแม่เจียวหยวนก็ไม่ได้สนใจตอนเช้าคงแซงทำเป็นร่าเริงออกไปส่งเสี่ยวโย่จือตอนนี้เลยกลับบ้านไปพักผ่อนสินะแม่เจียวหยวนคิดว่ารอให้ผ่านวันนี้ไปก่อนเธอจะหาเวลาพาแมวตัวเองไปตรวจที่จิ้งเฉิงไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครสบายใจ ระหว่างเดินขึ้นตึกเปลือกตาของแม่เจียวหยวนก็กระตุกตลอดเวลาเธอหยิบกุญแจออกมาไขประตูแล้วกวาดตามองเข้าไปในบ้านภายในบ้านเงียบจนน่าแปลกใจบนโซฟามีปลอกคอแมวไม่มีเสียงอย่างอื่นอีกคล้ายกับว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้ฟุบผ้าม่านถูกลมที่เข้ามาทางหน้าต่างพัดจนปลิวลมร้อนในเดือนมิถุนายนพัดเข้ามาด้านนอกมีแสงแดดเจิดจ้า เมืองหนานเฉิงณตึกที่พักแห่งหนึ่งแถวมหาวิทยาลัยหนานเฉิงภายในห้องนอนแสงแดดสาดส่องลอดเข้ามาทางช่องผ้าม่านที่ไม่เคยรูดปิดจนสนิทแสงที่แยงตาทำให้คนบนเตียงหน้านิ่วเปลือกตาขยับเจิ้งท่านหรี่ตาขึ้นแสงแดดส่องเข้ามาที่ใบหน้าพอตื่นมาเจอแดดดวงตาที่เพิ่งลืมขึ้นก็ปิดลงเขาเอามือขึ้นมาบังตาโดยอัตโนมัติเพียเสียงฝ่ามือกระทบกับใบหน้าดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบสงบภายในห้องความรู้สึกเจ็บเล็กน้อยส่งผ่านไปที่สมอง3 วินาทีให้หลังเจิ้งท่านก็ลืมตาขึ้นสายตามองลอดหว่างนิ้วการประดับตกแต่งที่คุ้นตาผ้าม่านยาวที่ถูกดึงปิดแค่ครึ่งเดียวแสงแดดถูกส่องเข้ามาจากทางนั้นเขากระพริบตาสมองยังไม่ตื่นเต็มที่เท่าไหร่มือที่ปิดหน้าไว้ถูกยกออกเขามองฝ่ามือตัวเองเส้นลายมือแบบนี้นิ้วมือยาวๆทั้งห้าไม่ใช่อุ้งเท้าแมวสีดำที่มีขนแม่งฝันอีกแล้วเขาด่าออกมาเบาๆแล้วหลับตาเตรียมจะนอนต่อหลังจากเงียบไปสักพักเจิ้งท่านก็เด้งตัวลุกขึ้นมานั่งมองสองมือตรงหน้าจับใบหน้าตัวเองแล้วลองส่งเสียงแฮมเอิมอาอาอ้อเสียงชัดเจนตอนฝันดูเหมือนไม่เคยพูดอะไรเลยหรือเปล่าคล้ายกับว่านานมากแล้วที่ไม่ได้พูดเลยก็ยังแปลกๆอยู่ดีตกลงว่าฝันว่าเป็นคนตอนเป็นแมวหรือฝันว่าเป็นแมวตอนเป็นคนกันแน่ เจิ้งท่านดึงผ้าห่มออกแล้วลงจากเตียงไม่ได้ใส่รองเท้าเขาเดินบนพื้นไม้สีเทาไปยังหน้าต่างเตะเสื้อผ้าที่กองเกะกะอยู่บนพื้นให้พ้นทางความรู้สึกที่เดินด้วยสองขาดูจะแปลกๆหน่อยแต่กลับรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องปกติเปิดผ้าม่านเปิดหน้าต่างลมพัดโชยพาเอาความอบอุ่นจากแสงแดดเข้ามาเจิ้งท่านเดินไปที่ระเบียงแล้วมองตึกที่อยู่ไกลออกไปพลางสูดลมหายใจเข้าลึกๆเขาเปล่งเสียงได้ยาวกว่าเมื่อก่อนเด็กที่ยืนอยู่ด้านล่างถูกผู้ปกครองมาอุ้มพาเข้าบ้านไปสายตาที่ผู้ปกครองคนนั้นมองเจิ้งท่านเหมือนมองคนโรคจิตเจิ้งท่านไม่แคร์สายตาคนอื่นไม่สนใจเสียงด่าที่ลอยมาหลังจากตะโกนส่งเสียงอยู่หลายทีเขาก็เข้าไปอาบน้ำพอออกมาสมองก็โล่งมากเจิ้งท่านหยิบโทรศัพท์ที่วางอยู่หัวเตียงมาดูวันที่ 12 มิถุนายน 2013 เขาเกาหัววันที่ 12 หรือบนหน้าจอแสดงสายที่ไม่ได้รับหลายสายชื่อคนที่โทรมาดูคุ้นๆเขาไม่สนใจกดเลื่อนดูเวลาที่โทรมาสายล่าสุดคือวันที่ 8 เขาไม่สนใจสายที่ไม่ได้รับเหล่านั้นตอนนี้ยังคงอยู่ในอาการงุนงงตกลงว่าเรื่องที่เขาเป็นแมวเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องที่เป็นคนเป็นเรื่องจริงกันแน่ถ้านี่เป็นฝันก็สมจริงเกินไปไหนว่าพอตื่นจากฝันก็จะลืมทุกสิ่งเขาเปิดดูเว่ยป๋อในโทรศัพท์ล็อกอินอัตโนมัติแต่กลับไม่ใช่ ID เจิ้งท่านที่อยู่ในความทรงจำ log out แล้วเข้าใหม่ใส่ ID กับรหัสใหม่รออยู่สักพักเข้าได้แล้วรูปโปรไฟล์แมวดำนั้นเหมือนกับที่อยู่ในความทรงจำโพสต์พวกนั้นรวมถึงรูปที่เล่นเกมในรถมหาวิทยาลัยข้อความโต้เถียงเรื่องวันสิ้นโลกมีหมดถ้าสิ่งที่อยู่ในฝันเป็นเรื่องจริงล่ะเจิ้งท่านลอง search คำเช่นหนังที่เกี่ยวกับแมวดำหรือสารคดีของศูนย์กลางสัตว์เลี้ยงศาสตราจารย์แซ่เจียวทุกอย่างเหมือนที่อยู่ในความทรงจำไม่มีผิดสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์มือถือขนาดไม่ใหญ่รูปที่คุ้นเคยภาพต่างๆที่อยู่ในความทรงจำเจิ้งท่านมองจนงงไปหมดนี่มันเรื่องอะไรกันแน่วะเนี่ยเจิ้งท่านโยนโทรศัพท์ไปข้างๆเขาพยายามคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเขาก็ทนความหิวไม่ไหวลงไปข้างล่างไปหาข้าวแถวนี้กินเขากินข้าวอย่างไม่รู้รสความสนใจไม่ได้อยู่ที่อาหารหยิบช้อนตักข้าวเข้าปากเหมือนหุ่นยนต์สายตากลับมองไปนอกหน้าต่างพลางคิดเรื่องอื่นพอกินข้าวที่อยู่ในจานตรงหน้าหมดเขาก็ตัดสินใจได้แล้วตั๋วเครื่องบินตอนนี้คงไม่มีแล้วรถไฟแบบด่วนก็คงหมดเขาจึงซื้อตั๋วรถไฟธรรมดารอบ6 โมงเย็นไปถึงเมืองชูหัวพรุ่งนี้6 โมงเช้าในเมื่อคิดไม่ออกถ้างั้นก็ไปตามหาคำตอบขณะที่ออกจากร้านและกำลังจะเดินกลับเขาได้เดินผ่านร้านตัดผมเล็กๆเจิ้งท่านจับผมสีทองบนหัวแล้วเดินเข้าไปพอออกมาอีกทีผมบนหัวก็กลายเป็นสีดำและเขาก็ตัดผมออกไปเล็กน้อยพอกลับถึงบ้านก็เปลี่ยนเป็นชุดกีฬาหยิบโทรศัพท์บัตรธนาคารบัตรประชาชนเขามองชื่อกับรูปที่อยู่บนบัตรประชาชนเอานิ้วดีดไปที่รูปคนที่อยู่บนนั้นแล้วก็เก็บบัตรเข้ากระเป๋าพกเงินสดไปนิดหน่อยจากนั้นก็ไปยังสถานีรถไฟ
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ